สวัสดีเด้อจ้าพ่อพี่น้องออมสินเองเนาะจ้ามื้อนี้นะคะก็ได้ฤกษ์งามยามดีเนาะจ้าเป็นวันศุกร์แล้วนะพ่อพี่น้อง อากาศอยู่เมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ แปด องศาเด้อจ้าออมสินนะคะได้ปลาสวายมาเนาะจ้ะก็ได้มาประมาณ สี่ ห้า สามสี่มื้อแล้วล่ะ สามสี่ มื้อแล้วคิดว่า สามสี่ มื้อนะคะ ทุกคนค่ะก็เลยสิมาเฮ็ดปลาส้มปลาสวายจ้าพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็คือวันศุกร์เนาะอย่างที่ออมสินได้บอกไปก่อนหน้านั้นนะคะ ทุกคนค่ะเฮ็ดงานตามปกติจ้าตาหมูนะคะมารับเร็วเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามื้อวานนะคะ เจอมรสุมชีวิตไปนะคะ ทุกคนค่ะนางก็เลยมาเร็วนิดนึงเนาะจ้ะเนาะก็ต้องมานั่งรอออมสินละจ้ะเพราะว่าออมสินการเลิกงานตามปกตินะคะ เพราะว่าเราจะออกก่อนเวลาบ่ได้จ้ะเราจะต้องตรงเวลาเป๊ะๆนะคะ ทุกคนเหมือนว่าเราตอกบัตรประมาณ สิบแปด นาที สิบแปด นาทีแม่นบ่เราก็ต้องออกประมาณ สิบแปด นาทีประมาณนี้แหละจ้ะพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็กินอาหารเที่ยงนะคะ อยู่ที่โรงงานจ้า มื้อนี้ออมสินนะคะ จะเลิกงานประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะ เพราะปกติแล้วออมสินจะเลิกงานประมาณ สิบเอ็ดโมง เพื่อนออมสินนะคะนางไป holiday จ้า ออมสินก็เลยเฮ็ดงานแทนนางนะคะ ทุกคนค่ะ บริเวณที่นางรับผิดชอบนะคะ ก็เลยได้เลิก late นิดนึงจ้ะ สูตรเอ่อบ่แม่นสูตรออมสินเว้าผิดอาหารเนี่ยนะคะ ตาหมูนะคะ เป็นคนซื้อมาให้ออมสินนะคะ เพื่อที่จะมามากินข้าวเที่ยงอยู่ที่โรงงานเนาะจ้ะออมสินบ่ได้ไปซื้อนะ เพราะว่าช่วงที่นางไปซื้อนะ ออมสินกำลังไปเรียนอ่า ไปเรียน knitting อยู่นะคะพ่อพี่น้องนางก็ไปซื้อมาไว้เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจ้า อยู่โรงงานนะคะ ทุกสิ้นเดือนของวันศุกร์นะคะเขาเจ้านะคะก็จะมีของหวานให้เนาะจ้ะเนาะออมสินก็เอามากินหนึ่งถ้วยนะจ้าอีกหนึ่งถ้วยนะคะก็มาแบ่งตาหมูจ้าหลังจากที่เลิกงานนะคะ ตาหมูบอกว่าเดี๋ยวฉันอยากไป บี แอนด์ คิว ไปทำไมเหรอจ้าพ่อพี่น้องจำได้บ่จ้าที่นางเฮ็ดชั้นวางวางของตรงหน้าทีวีน่ะนางไทยเฮ็ดทันได้แล้วเนาะจ้ะนางก็เลยเตรียมอุปกรณ์นะคะ เพื่อที่จะไปทำความสะอาดไม้นะคะ แล้วก็ไปแว็กนะคะ ทุกคนค่ะก็เลยมาซื้อที่ บี แอนด์ คิว จ้ะพรุ่งนี้นางน่าจะอยู่สวนนานจ้ะพ่อพี่น้อง ออมสินก็เลยพาทุกคนนะคะ มาเบิ่งต้นไม้นะคะอยู่ บี แอนด์ คิว นะคะ <coughs> ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เสียงออมสินนะคะจะไปแล้วนะคะ ออมสินนะคะ ตอนแรกว่าจะมาหาซื้อลิลลี่อยู่ที่ บี แอนด์ คิว นะพอไปเบิ่งไปเบิ่งราคาแล้วก็อืมซื้อหน่อไม้ฝรั่งไปปลูกดีกว่า <laughs> พ่อแม่พี่น้อง <laughs> สรุปแล้วนะคะออมสินก็ได้หน่อไม้ฝรั่งไปปลูกนะคะแต่ประมาณสี่สี่สี่เงาะสี่เหงานะคะ ทุกคนค่ะหรือสี่กอเนาะจ้ะเบิ่งเขาเจ้านะคะ มีพวกแครอทเกิดแล้วนะคะมาเอามาขายแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ะแล้วก็มีไอ้อิหยังก็มะเขือเทศ แล้วก็มีผักสลัดนะคะ ทุกคนมีแคลเนาะจ้ะและผักกะหล่ำดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มเอามาขายแล้วนะจ้ะออมสินน่ะอยากได้อ่ากะหล่ำปีแบบบ้านเฮาแหมมันบ่มีเนาะจ้ะเนาะมีแต่กะหล่ำปีสีม่วงนะคะแล้วก็ดอกผักกาดเนาะค่ะเนาะที่เขาเจ้าเอามาวางขายนะ แล้วก็พวกต้นพริกนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ต้นถั่วเนาะจ้ะถั่วนะคะออมสินน่ะเพาะไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพราะว่าออมสินเนี่ยเก็บผลผลิตมาจากปีที่แล้วนะบ่ได้ซื้อนะคะ มาลุ้นกันว่าปีนี้นางจะออกดอกเป็นหน่วยบ่ ถ้านางออกดอกเป็นหน่วยนะคะ ออมสินก็สิได้เก็บไว้ปีถัดไปจ้ะ มาเบิ่งต้นต้นหอมญี่ปุ่นนะจ๊ะป๊าดพ่อพี่น้องไปตามซื้อเอาไปปลูกบ้านนะไปปลูกสวนเฮาเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ต้นหอมนะคะ ทุกคนค่ะ ออมสินน่ะ ปีที่แล้วน่ะออมสินซื้อต้นซื้อหัวหอมอยู่นี่ล่ะเพื่อที่จะไปปลูก ราคาแพงมากฮู้จั่งซี้นะ ไปซื้ออยู่ที่ Lidl นะคะ แล้วเอาหัวหอมพวกนั้นนะคะ ไปปลูกดีกว่าค่ะพ่อพี่น้อง ถูกกว่ากันเยอะมากนะคะ ช่วงที่รอตาหมูนะคะ ออมสินก็พาทุกคนมาเบิ่งดอกไม้นะคะ แบบแวบๆแวมๆเนาะจ้ะแบบบ่เน้นนะคะพ่อพี่น้อง มาเบิ่งไปเรื่อยๆชิวๆนะคะ ตัวนี้ก็ตรงเป็นต้นทิวลิปนะคะ และต้นไฮยาซินธ์นะคะ ที่มันเป็นต้นสีเหลืองบ่แม่นต้นเนาะเป็นดอกสีเหลืองสีม่วงแล้วก็สีชมพูนะคะไฮยาซินธ์เนาะจ้ะเนาะมามาเบิ่งถัดไปนะคะ มีต้นอิหยังแน่นะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ จะเป็น grape hyacinth เป็น daffodil เนาะจ้ะแล้วก็เป็นไฮยาซินธ์ทั้งหมดนะจ๊ะกลิ่นเขาจะหอมละมุนมากพ่อพี่น้องไฮยาซินธ์นะจ๊ะถ้าใครชอบนะคะซื้อไปไว้อยู่สวนนะจะแบบ โอ้ช่วง spring season เหมือนเป็นอิหยังที่แบบว่า โอ้ยสดใสมากนะคะ เพราะว่ากลิ่นหอมมากหอมแบบหอมบ่ฉุนนะจ๊ะพ่อพี่น้อง มาเบิ่งจ้าว่า บี แอนด์ คิว เขาเจ้าเขาขายอิหยังอีกแน่เนาะจ้ะเนาะนี่ เขาเอิ้นหยังนะปูนปั้นแม่นบ่จ้ะพ่อพี่น้อง และตัวนี้นะคะก็จะเป็นศิลปะในการปลูกผักนะคะ ปลูกต้นไม้นะคะ รวมกันใส่กระถางนะคะ ทุกคนคะทางนี้เขาจะชอบมากนะคะ ราคาเท่าใดนะคะ มาเบิ่งเอาเด้อจ้าตอนที่ออมสินอัปตอนที่ออมสินเว้าในคลิปนะคะ ออมสินแนมบ่เห็นราคาจ้าพ่อพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นต้นไม้นะคะ ใครชอบต้นไม้ก็สิรู้สึกสดชื่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะจ้านี่จ้ะเขาเจ้านะคะก็สิเฮ็ดขายแบบนี้แหละจ้า สวยไหมเอ่ยนะคะ จั่งใดนะคะก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่กดไลค์กดแชร์นะคะ และกดติดตามให้กับออมสินกับตาหมูนำเด้อจ้าเป็นจั่งใดก็อย่าลืมกันเด้อจ้าเนาะมาไผจำได้แน่ว่าชื่อต้นนี้ต้นอิหยังเนาะจ้าเนาะชื่ออ่าเน็ตเน็ตฟิเน็ตฟิตี้แม่นบ่จำบ่ได้เนาะจ้ะ ตัวนี้ก็ต้องเป็นแฟนซีนะจ๊ะแพนซีนะคะมาเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเป็นพวกปุ๋ยต่างๆ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ สีส้มเนาะจ้ะนอกนั้นนะคะก็เป็นปุ๋ยต่างๆนะคะ แต่ละประเภทนะคะ เขาก็จะมีรูปภาพให้เราเบิ่งแล้วเนาะจ้ะพ่อพี่น้องหม้องนี้เขาเจ้านะคะ ก็จะมีไม้ฟรีไม้ฟรีได้มีไม้ฟรีนะคะ ทุกคนค่ะ คือเราเอาไปได้โดยที่เราบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเนาะจ้ะอยู่ บี แอนด์ คิว นะมันจะมีจุดๆหนึ่งเนาะจ้ะเนาะหลังจากที่ช้อปปิ้งมานะคะ ทุกคนค่ะหลังจากที่ไป บี แอนด์ คิว มาแล้วก็มาช้อปปิ้ง to Lidl นะคะ Lidl นางก็มีตัวลิลลี่มาขายนะคะ ซึ่งอยู่ที่ราคาประมาณห้าพาวกว่าเนาะจ้ะอยู่ บี แอนด์ คิว ประมาณสี่พาวบ่ซื้อนะจ๊ะมาซื้ออยู่ที่ Lidl นะคะ ประมาณห้าพาวนะคะยอมจ่ายนะคะงึดใจเจ้าของคือกันล่ะจ้ะจักเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะกลับมาถึงบ้านนะคะฟ้าครึ้มๆฝนพรำๆนะคะก็ได้ปลาสวายนี่ล่ะค่ะมาเฮ็ดส้มนะคะ ออมสินนะคะก็สิหมักปลาสวายไปประมาณจักสี่สิบนาทีเนาะค่ะ ใส่เกลือเนาะจ้ะ มีข้าวก่ำเหลือนะคะข้าวเหนียวข้าวก่ำเหลือนะออมสินก็เอาสมาโรยใส่เลยนะคะ หลังจากหมักเกลือไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีเราก็มาล้างทำความสะอาดประมาณห้าหกน้ำนะคะ จนน้ำใสนะคะเราก็มาปรุงเครื่องด้วยกระเทียมจ้า แล้วก็ข้าวนะคะข้าวก่ำนะคะ แล้วก็มีเกลือแล้วก็ผงชูรสส่ำนี้ล่ะค่ะ ทุกคนค่ะอีกสามมื้อมาพ้อกันจ้าจะรอดหรือร่วงนะคะ มาพ้อกันอีกรอบนึงเนาะจ้าพ่อพี่น้อง